เฮาซื้อกิกี้
ฮะ
เฮาซื้อกิกี้
กีกี้
กิกี้
นี่แหละเป็นเพื่อนใหม่เด็กใหม่แบบเป็นเด็กแลกเปลี่ยนนะแก
เจ้าซื้ออย่างยังมาบอกเฮาเลยอะเจ้าซื้ออย่างสามคน
อ๋อเราชื่อก้อยนะ
อ๋อ
เจสสิก้า
ชื่อเติ้ล
ตอนเลิกเรียนแล้วไปใส่ตอบอ
ฮะ
ก็ไม่ได้ไปไหนนะ
เฮาเว้าเร็วไปหรอ
เฮ้ยอีสานคนอีสาน
ตอนเฮกเรียนไปใส่
อ๋อ
พอเลิกเรียนไป
ตอบอ
อ๋อตอนเลิกเรียนไปไหนก็
ไหน ก็
ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะมีอะไรหรือเปล่าชวนไปไหนล่ะกิกี้
ไม่ได้ไปไหน
เฮาอยากชวนซุมเจ้าไปเบิงหนังน้ำเฮาแน่
เบิ่งหนังดูหนังค่ะ
อ้าวแล้วจะไปดูเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแรกนี่แบบดังมากเลยแบบที่สุดเลย
ชื่อเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
ผีปอบลกแคว ผีปอบลกแคว
กิกกี้ฉันว่ามันเป็นหนังนอกกระแสหรือเปล่าพวกฉันเป็นสายแมสอะ
มันมีเหรอ
เอางี้ได้ไหมกิกกี้มีเรื่องอื่นอีกไหมเพื่อเป็นเรื่องอื่น
อ๋อเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้ก็แบบเป็นแนวแบบมวนแต่แบบหนาติดตามศึกเจีย กินกล้วย
หนังจีนหรือเปล่า
ศึกสิไม่หนังไทยศึกเจียกินกล้วยอะ
มันไอ้นี่เปล่าการกล้วยหรือเปล่าหนังมันเก่ามากเลยนะ
เธอจำชื่อผิดหรือเปล่า
บอมีซางบอมีซางศึกเจียกินกล้วยอะ
โอเคเปลี่ยนเรื่องอีกดีกว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นหนังแบบที่มัน
เฮ้ยงงอ่ะ
อ้าวเรื่องนี้นึกออกแล้วเทพบุตรหมุดน้ำเทพบุตรหมุดน้ำมีสองภาคแบบ
มีมาสองภาคแล้ว
ยิ่งใหญ่แฮงแบบเฮาเบอร์เฮาตื่นเต้น
แป๊บนึงนะกิกกี้หนังที่เธอพูดมาเนี่ยนะมันเป็นหนังแผ่นไหมเนี่ยถามจริงๆ
ใช่
มอแมนหนังแผ่น
ใจนี่ไงเขาอาจจะแบบอินดี้หรือเปล่าเป็น
บออินดี้มันกำลังดังตอนนี้เขาโฮง
คืออยู่ในโรงตอนนี้เหรอ
มันอยู่ในโฮงตอนนี้เลย
โอ้ยฉันไม่ไปหรอกฉันไม่รู้จักเลยสักเรื่องหนึ่งที่
จริง
เธอพูดมาเนี่ย
ใช่แต่ละเรื่องชื่อ
ซุมเจ้าใจดำอยู่นะ
ใจดำตรงไหนอ่ะ
ใจดำเขาเลี้ยงเอาเขาเลี้ยงโดย
ไม่ไป
ไม่เอามันเป็นหนังที่ไม่รู้จักแล้วก็ดูก็ไม่รู้เรื่องอะดิ
กีกี้ แต่ละเรื่องนี่ไม่มีใครรู้จักเลย
แต่ว่าเขาสิเลี้ยงไง
ไม่ดูเรื่องก็ไม่ดูไม่ดูเองสิหนังเรื่องอะไรหนังบ้าหนังบอล
เจ้าเนี่ยเจ้าเป็นคนแบบนี้เนาะนอกจากหน้าตาเจ้าไม่ดีแล้วเจ้าสวดลวดอีกต่างหากเจ้าสวดลวด
เขาบอกมึงหน้าตาไม่ดี
สวดลวดมากเลยสวดลวดที่สุดเลย
สวดลวดคืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ใจเย็นไม่อย่ามา
ว่าไปส่งเสียงดังอ่ะ
กิกี้
แผ่นตาเสือแปะปากเลย
เฮ้ยกิกี้ จ่ายไงลองชวนจ่ายดูก่อนสิ
มานั่งเฮ็ดหยังคนเดียวเลยเนี่ยฮะ
เขาเสียใจเพื่อนเขาชวนสามคนนี้ไปเบิงหนังอ่ะบ่สนใจบ่ไปนำเลยอ่ะ
ไม่มีใครไปหรอกค่ะ
โอ้ทำไมไม่ดูแลเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนมาใหม่ take care เพื่อนหน่อย
คือไม่รู้จักหนังที่กิกกี้จะพาไปดูจริงขอโทษคือพวกฉันไม่ได้จะก้าวร้าวอะไรแต่ว่ามันไม่คนละ taste อะเอาตรง
กิกกี้อยากดูหนังเรื่องอะไรบอกเรามาเลย
กระป๋อมยักษ์ฝัดลิงใหญ่
นี่ไง
โอ้ย
ไปดิ เราอยากดูเรื่องนี้เหมือนกันเลย
เฮ้ย
จ่าย
ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นก็ได้ถ้าไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักได้ไงวะไม่รู้จักเหรอก็อดซิลล่าปะทะคิงคองไงก็อดซิลล่าปะทะคิงคองไง
ฮะ ก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง
ก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดนี่
กิกกี้มันเป็นคนลาว
โดย
เออกระปอมยักษ์ฟัดลิงใหญ่อะเป็นภาษาลาว
คือยังไงอะอธิบาย
กระป๋อมเนี่ยคือแบบกระป๋อมคือกิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์ใหญ่อะ
ยักษ์ก็ใหญ่ไง เออ
อ๋อก็เลยเป็นก็อดซิลล่า
ใช่
และอีกตัวคือ
ลิงใหญ่อ่ะ
ลิงใหญ่ก็ลิงยักษ์ไง
อ๋อ
ก็ลิงยักษ์คืออย่างกับคิงคอง
เออ
เอาเดี๋ยวงั้นแล้วเรื่องเนี้ยซึกเจียกิ้งกล้วยอะไรอะ
ศึกค้างคาวกินกล้วยไงศึกค้างคาวกินกล้วยไง
ฮะ ศึกค้างคาวกินกล้วย
เออ
ไอ้แขวไอ้แบบ
ไอ้อันนี้นี่ ผีปอบลกแควคืออะไร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
บอกเพิ่นดู
ที่หยดไงที่หยดไง
ฮะ
ฮะ
ที่หยด
ที่หยดได้ไง
มันที่หยดยังไง
เออผีปอบล็อกแควยังไง
คอยอยากสิงร่างเจ้าเอาร่างเจ้ามา ลกแขว
เออถอนฟันไง
ลกแขวในถอนฟันน่ะเนาะ
ถอนฟันไง
ลกแขวอ่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งที่มีสองภาค
เทพบุตรมุดน้ำอะไรอะ
อควาแมนอควาแมน
ฮะอควาแมน
เทพบุตรมุดน้ำคือที่ลาวมันตั้งชื่อว่าเทพบุตรมุดน้ำเลยเหรอ
มีสองภาคมีสองภาคนำโดย เพราะว่าที่โปสเตอร์ที่ลาวเขาเขียนแบบนี้สุอันเลยแล้วข้างนอกก็เอามาให้เบิ่งไง
อืม
โอเค
ผู้ฉันเข้าใจผิด
ขอโทษแล้วกันฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ไม่รู้นี่ว่ามีเรื่องใหม่ๆไหมขอเรื่องใหม่ๆสักเรื่องได้ไหม
สักเรื่องหนึ่งมีไหม
มีเรื่องนี้แต่เก่าแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
บักเอฟสลาตัน
ฮะบักเอฟสลาตันคืออะไร
เรื่องอะไร ซูเปอร์แมนไงซูเปอร์แมนไงบัก
มันไปซี่เลยมันไปซี่เลยเนี่ย
บักเอฟสลาตัน
ไปซี่เลยมันไปซี่เลย
จ่ายแล้วแกแปลออกได้ไง
อ๋อแม่ฉันเป็นคนลาว
อ๋อ
ฮะ
คือตอนแรกนึกว่าที่พูดเป็นหนังนอกกระแสแต่จริงๆคือภาษาลาว
ใช่